เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้ราคาเพียง 39,900 บาทเท่านั้นเองสภาพสวยกิ๊บเลยนะครับ ทั้งภายนอกทั้งภายในครับ เป็น Cefiro A32 นะครับ รถคันใหญ่กว้างขวางนั่งสบาย เกียร์ออโต้ สีสวยเงางามทั้งคันนะครับ มีชุดแต่งรอบคัน เครื่องมีสะดุดบ้างนะครับ ช่วงเดินเบานะครับ ก็ขายกันตามสภาพนี่เลยนะครับ แต่น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับ วิ่งทางไกลได้ความร้อนนิ่งๆนะครับ เวลาเหยียบก็ปกตินะครับ รถขับทางไกลได้เลย แอร์เย็น ช่วงล่างดีขับนุ่มเกาะถนนดีครับ ดอกยางขับเงียบนะครับ ใช้ได้อีกยาว เล่มเอกสารชุดโอนครบครับ ภาษี 65 นะครับ นี่ครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนได้ครับ ประกอบการตัดสินใจ หลังคาเรียบๆเลยครับ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก บอดี้เดิมๆนะครับพิกัดดูรถอยู่อยุธยานะครับ ก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ 39,900 บาทเท่านั้นครับ Cefiro A32 ภายในเป็นเบาะหนังครับทั้งหน้าหลังเลย มีรอยยับบ้างตามรูปด้วยนะครับ หน้าต่างไฟฟ้า เครื่อง V6 3000 ครับ นะครับ สนใจติดต่อเจ้าของตามเบอร์โทรใต้คลิปได้นะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจะนัดดูรถก็สายตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ